พวกเราดีใจที่ได้มาร่วมกิจกรรมในการทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ร่วมร้องเพลงส่งความรัก ความเมตตา ความเบิกบาน ซาบซึ้ง ปรีเปรม ผ่านเสียงเพลงอันไพเราะที่ดังไปทั่วจักรวาล พวกเราชาวฟ้าขอชื่นชมและยินดี ชาวโลกตื่นรู้มีความสามารถ มีสติ มีปัญญา ความฉลาดปราดเปรื่อง ซึ่งชาวฟ้าหรือดวงดาวอื่นๆ ยอมรับในความเป็นอัจฉริยะของชาวโลก เพียงแต่ถูกฝ่ายมืดกดข่มเอาข้อมูลความกลัว ใส่ไว้จนลืมตัวจดจำตัวเองไม่ได้ ปัจจุบัน ชาวโลกได้ตื่นรู้ เลือกเส้นทางไทม์ไลน์ เดินทางใหม่ออกจากโฮโลแกรม โลกมายามองเห็นสัจจะความจริง มองเห็นทางสว่างหาทางกลับบ้านได้อย่างน่ายินดี พวกเราชาวฟ้าเฝ้าคอยดูความสำเร็จในการคืนค่าหาทางกลับบ้าน ซึ่งเหลือฟางเส้นสุดท้ายที่ต้องรักษาฟันฝ่าออกมาอย่าให้อารมณ์ อัตตา อีโก้ ความอิจฉาริษยาออกมาขัดขวาง ปิดม่านพลังมายาสู่การคืนค่ากลับบ้านเดิมแท้ จงหมั่นเข้าหาภายใน ขจัดฝุ่นละอองธุลีที่แอบซ่อนไว้ ให้ใสสะอาดด้วยแสงสีขาวประกายเพชรของพระบิดาพระมารดาและเปลวเพลิงสุริยะที่มอบให้มาเป็นพลังแสงแห่งความรัก ความเมตตามาเยียวยาภายในให้ผ่องใสสะอาด ปราศจากความขุ่นมัว มองเห็นพุทธะจากดวงตาและดวงใจที่สว่างสดใส ที่จะเห็นความสงบจากภายในได้อย่างแท้จริง พวกเราชาวฟ้าขอเป็นกำลังเดินเคียงข้างและคอยหนุนเสริม ขอเพียงเธอเชื่อใจวางใจ ขอบคุณ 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 ขอบคุณค่ะ